อีกหนึ่งเอกลักษณ์สำคัญของภูมิภาคโทฮกุแห่งนี้ ที่มีลักษณะเป็นตุ๊กตาเด็กหรือที่เรียกกันว่าตุ๊กตาโคเคชิ ถือกำเนิดเมื่อปลายสมัยเอโดะประมาณสองร้อยปีก่อน
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพ่อก็มาดูการทำตุ๊กตาแบบประเภทนี้นะ แต่ว่าเป็นการทำตุ๊กตาที่เป็นเหมือนกับโอท็อปเป็นบ้านหลังเล็กๆในจังหวัดมิยากิเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ห้าตระกูลใหญ่ๆที่เขาทำตุ๊กตานะแต่ว่าถ้าทั้งเขตโทฮุกุเลยนะทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดตระกูล
ในช่วงเช้าวันใหม่ทีมงานได้มีโอกาสเข้าไปในตลาดค้าส่งอาหารทะเลของเมืองเซ็นได ซึ่งเป็นตลาดที่จำเป็นต้องมีการขออนุญาตและให้ข้าราชการเป็นคนพาเข้าไปชมครับ
ท่านผู้ชมครับเช้านี้เนี่ยพวกผมต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสี่แล้วก็ออกจากที่พักกันประมาณตีห้าแล้วก็ออกมาสำรวจตลาด อาหารทะเลนะตั้งแต่ปลาทูน่าจนถึงตลาดกุ้งนะครับเราก็ทราบว่าแบบตลาดกุ้งในประเทศญี่ปุ่นนี่นะครับซึ่งผู้บริโภคเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนแล้วก็บริโภคกุ้งกันทุกวันนะครับ ปรากฏว่าเขาจะซื้อกุ้งจากรัสเซีย ซื้อกุ้งจากอินโดนีเซียแล้วก็ซื้อกุ้งจากประเทศเวียดนาม สอดสายสายตารวมทั้งถามด้วยนะครับ ว่ามีกุ้งจากประเทศไทยไหม ปรากฏว่ายังไม่มีครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ กุ้งเหมือนกันนะครับ จากประเทศแคนาดา ส่งมาขายยังประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นกุ้งแช่แข็งนะครับ เนี่ยครับ จากประเทศแบบแคนาดา แล้วก็ที่มากจริงๆที่ผมเห็นนี่นะครับ ยังคงเป็นของเจ้านี้ฮะจากประเทศเวียดนามฮะ ผมดีใจมากเลยนะครับที่มาเจอบอก Product of Thailand เป็นผลผลิตของประเทศไทยนะฮะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยก็ดีใจครับเตรียมจะยกอันนี้ฮะให้ผู้ชมดูแล้วเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่า พอมาอ่านดีๆนี่นะครับเขาบอกว่าแพ็คโดยบริษัทของประเทศไทย แต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะเป็นกุ้งของเวียดนาม นี่ก็เป็นตลาดปลานะครับตลาดขายปลาแล้วก็มีบริษัทต่างๆเนี่ยซื้อปลาไป ซื้อพวกผลิตภัณฑ์จากทะเลไปเนี่ยนะครับในแต่ละบริษัทเนี่ยนะครับก็จะมาโปรโมท สินค้าของเขาที่นี่เลยนะครับว่าเขาทำอร่อยยังไง เนี่ยฮะ แต่ว่าไม่ได้มาอย่างนี้ทุกเช้านะเป็นบางเช้าที่จะมาแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยฟรีนะครับสำหรับคนที่ ซื้อขายปลามาทำประมูลปลาเนี่ยนะครับ แล้วนี่นะครับเป็นปูที่ส่งมาจากรัสเซีย เดี๋ยวนี้นะครับรัสเซียเนี่ยทำการประมงมากฮะแล้วก็ตลาดใหญ่ของรัสเซียนั้นก็คือญี่ปุ่น เราจะเห็นว่านี่เป็นตลาดปลา แล้วก็เขาไม่ได้ซื้อขายอย่างกับบ้านเรามายืนชี้แล้วถามว่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แบบไม่ใช่อย่างนั้นเขาใช้วิธีประมูลกัน ใครให้ราคาสูงสุดคนนั้นก็ได้ไป ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาซื้อขายเนี่ยจะต้องเป็นนักคำนวณที่เก่ง ว่าจะซื้อในราคาแพงกว่าเจ้าอื่นได้อย่างไรเมื่อซื้อไปแล้วเนี่ยทำไงถึงจะขายได้กำไรโดยที่แบบไม่ขาดทุนดังนั้นทุกคนเนี่ยจะไปดูตลาดจะต้องรู้ตลาดตัวเองก่อน ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นตลาดขายส่งผักและก็ผลไม้ในนครเซ็นไดนะครับท่านจะเห็นว่า เต็มไปด้วยรถโฟล์คลิฟต์นะครับนั่นหมายความว่าเขาใช้ เครื่องจักรเนี่ยนะในการขนส่งแล้วจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผักประเภทใดก็ตามครับ ก็จะใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อยจากถุงพลาสติกเนี่ยมาใส่กล่อง ค้าขายกันเป็นระบบฮะ